แข่งกับอองตองอะ
ไปเก็บกระเป๋าอยู่ งานนี้ไม่รอดโดนไล่ออกแน่ๆ แล้วนายเป็นยังไงบ้าง
งานนี้ฉันรอบคอบน้อยไปหน่อย ดูเหมือนว่าพ่อจะเชื่อใจชุลีพรมากขึ้น แล้วเกลียดฉันมากขึ้นด้วย
อ่ะนี่ของเธอ สองคนนี้รู้ชะตากรรมเก็บกระเป๋ารอแล้วค่ะ
ฉันไล่พวกเธอออกเพราะเธอไม่มีสิทธิ์กลับมาเหยียบที่นี่อีกแล้ว แต่ถ้าอยากได้งานทำ อยากมีที่ซุกหัวนอนฟรีๆลองกราบเท้าฉันสิ เผื่อฉันจะใจอ่อน
ไม่มากไปหน่อย ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากัน
ถ้าไม่กราบ ฉันอาจจะไม่ใจดีแล้วก็แจ้งตำรวจ กราบ
เชิญค่ะ ให้ตำรวจมาทำคดีนี้เลยยิ่งดี เราจะได้รู้ความจริง ว่ายาพิษมันไม่มีอยู่จริงหรือว่ามีคนเอามันไปซ่อน ธิดาจะได้ไม่ต้องช่วยคุณรวิทย์สืบ เอาสิคะ ฉันไปบอกตำรวจได้เลย ความจริงจะได้เปิดเผย คุณรวิทย์จะได้หายคาใจค่ะ
คุณเรืองยศเขาเมตตาไม่ให้ฉันเอาเรื่องพวกเธอ ไม่งั้น อย่าหวังว่าจะได้มาปากดีกับฉันแบบนี้ ใส่หัวไป ไป
ใจหายเหมือนกันเนอะ ถ้ายังหายใจอยู่ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะ
ว่าแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็คงสืบเรื่องคุณชุลีพรยากขึ้นสินะ
ขอโทษที่ทำให้ต้องเดือดร้อนนะ ไว้ฉันจะจ่ายเงินชดเชยให้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณรวิทย์
แคนกับอองตองไปอยู่กับธิดานะ ธิดามีบ้านอยู่หลังนึงไม่ค่อยได้ไปอยู่ แต่ว่าไปช่วยธิดาขนของจากคอนโดก่อนนะ
ได้ไม่มีปัญหาเลย ไป อยู่ธิดา
สวัสดีค่ะ หาไว้เอาอาหารเพื่อสุขภาพมาให้คุณอาค่ะ
แล้ว นี่จะไปไหนกันนะครับ
ความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ